อาทิตย์นี้ก็มาเจอกับนี่ครับคู่เหมือนเขาบอก
เสียงนะ
ก็ใช่สิอันนี้อะไร
ทีอิ้ว เฮ้ยนี่มาถามคนใส่แว่น
ตัวใครตัวมันนะ หอมมากเลย
หอมสิ
ยิ้มอย่างเดียวไม่พูดเลยอ่ะ มีปลาหมึกหลายเจ้าเลยนะครับที่ได้เห็นกันแต่ว่าอยากจะได้เจ้านี้ตัวพอดีที่เราอยากจะทำครับปลาหมึกสอดไส้หมูสับทอดกระเทียม นี่เอาหนึ่งตัวนี้ 2 3 4แล้วกัน4ตัวโลไหม นี่ จ่ายตังค์เขาเรียบร้อยแล้วครับต้องเอาของกลับบ้านนะครับ330 บาท4ตัว ปลาหมึก สอดไส้หมูสับทอดกระเทียมตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการยอดเชฟไทยครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับทาง
สวัสดีครับ
YouTube และ Facebook ครับอาทิตย์นี้ก็มาเจอกับนี่ครับคู่เหมือน
<laughs> เสียงนะ
เขาบอก ก็ใช่สิก็ต้องว่าอย่างนั้นคู่เหมือนคู่เหมือนมีหลายท่านนะครับบอกว่าถ้าปิดตาดูเนี่ยไม่รู้ว่าเสียงใครพี่เสียงใครน้องอ่ะ ใช่ไหม
เดาไม่ออก
จำไว้อย่างเดียวว่าถ้าปิดตาดูแล้วใครมีหนวดก็พี่แหละ
จะมองยังไงนะถ้าปิดตาดู
ใช่ไหม
อ่ะ
โอเควันนี้ทำอะไรปลาหมึกสอดไส้หมูสับกระเทียมกรอบ
กระเทียมกรอบ
นี่ปลาหมึกสอดไส้หมูสับกระเทียมกรอบแต่เราไม่ได้บอกว่าทอดด้วยนะ
ก็ไม่เป็นไรอันนี้
เพราะว่ามันกรอบยังไงท่านผู้ชมก็ต้องรู้ว่ามันต้องทำไงจะกรอบต้องทอดนะ
ใช่ แค่ว่าอะไรกรอบ
กระเทียมกรอบปลาหมึกไม่กรอบ
ใช่ ปลาหมึกไม่กรอบ
เข้าใจกันท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปดูกันเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด
<laughs>
Subscribe ให้เราด้วยครับจะได้ยินเสียงหัวเราะแบบนี้ตลอดนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ อย่าคิดว่าครัวเป็นเรื่องซีเรียสนะ
ไม่ซีเรียส
ครัวเป็นเรื่องสนุกนะแต่ถ้ามีครกมีหม้อมีกระทะมีตะหลิวพร้อมเนี่ยโอ้โหสะดวกมากแล้วมีดคมๆสักสองด้ามนะ
ใช่ สนุก ค่ะ
มีดไม่คมนี่โอ้โหหงุดหงิดแย่เลยอ้าวมาดูส่วนผสมครับเรามีปลาหมึกกล้วยเมื่อกี้ไปตลาดมาไม่ยอมออกไปเที่ยวกัน
<laughs> อืม
ประมาณ320 บาทนะจำไม่ผิดนะครับ4ตัวนี้มาเรียบร้อยแล้วและเป็นปลาหมึกที่ใส
อืม สายสด
นะ ไม่ได้ผิวแดงจนช้ำไม่ฉีกขาดอันเนี้ยเลือกปลาหมึกแบบเนี้ยอาจจะใสถ้าสดมากเนี่ยปลาหมึกสดมากดูที่ตาเขียวเขาบอกอย่างนั้น
ผิวไม่แดง ไม่ฉีกขาด อืม ใช่
ปลาหมึกสดในตาเขียวแล้วผิวกระพริบ
ก็แม่บ้านตาเขียวมันหมึกไม่ได้นะ
ทำไม่ได้สิแต่หมึกนี่ต้องตาเขียวนะตาไม่กระพริบแต่หนังกระพริบ
อืม ใช่ หนังกระพริบ
อย่างเงี้ยเขาเรียกปลาหมึกสดนะตาเขียวหนังกระพริบปลาหมึกสด
มันจะได้เจออย่างนั้นอ่ะมันจะได้คือเรือขึ้นใหม่ๆตอนช่วงเช้า
เห็นไหม
ใช่แล้วก็มีช่วงบ่ายอีกช่วงหนึ่ง
พอสองช่วง
ที่จะเจอแบบนั้น
แสดงว่าคนเรือแข็งแรง
ใช่ถ้าสายแล้วเนี่ยมันก็
ออกทั้งเช้าออกทั้งบ่ายนี่แล้วมีหมูสับนะไส้มันมีหมูสับมีวุ้นเส้นนะมีรากผักชีมีกระเทียมจีนสับหน่อย
ใช่ได้ อืม ใช่
แล้วก็มีปรุงรสด้วย อันนี้อะไร
ทีอิ้ว เฮ้ย โอ้โหน้ำมันหอยนี่มาถามคนใส่แว่น
น้ำมันหอยซีอิ๊วนะแล้วก็เกลือนิดหน่อยแล้วก็พริกไทยป่น
ใช่ พริกไทย
แล้วก็แป้งทอดกรอบนะกระเทียมไทยสำหรับที่เราจะดูว่ากระเทียมกรอบไงเราใช้กระเทียมไทยอ่ะแยกกันทำใครทำอะไรดี
เทียมไทย แล้ว โขกไปหมูเดี๋ยวทำหมึก
โอเคห มูโขกตามดูนะท่านผู้ชมครับนี่คนนี้ไปทำหมึก เขาชอบหมึกมากเลยโอเคนี่ ผักชีซอยฝอยเลยครับแล้วเราจะ ตำเขา เราจะตำผักชี แล้วก็ กระเทียม โอเค แล้วก็พริกไทยป่น ใช้นิ้วเขี่ยกันเลยแล้วก็ตำอุ้ย แล้วหมูเลยนะครับหมูเข้าไปเลยตำด้วยกัน อ่ะ yes แล้วก็นี่ครับ ผมเตรียมนี้ไว้ด้วย ตัดเป็นท่อนเล็กๆนะครับ วุ้นเส้น โอเคตามเลยครับนวดนะเหมือนกับเรานวดเลย โอเค เสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยวเอามีดหน่อย
วุ้นเส้น เดี๋ยวให้ผสมกันหน่อยครับไฟใส่น้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วลงปรุงครับ โอเคซีอิ๊วขาวครับ1 2 3อันนี้ก็น้ำมันหอยใหม่ครับปรุงรส เอาปลาหมึกเสร็จใช่ไหม
เสร็จเสร็จเสร็จ
โอ้เร็วมากเลย ทำไมเร็วอย่างนั้นหมูก็เสร็จแล้วนะ
ปลาหมึกมันตายแล้ว
ทีนี้ตัดตูดยังใช่ไหม
มันไม่ดิ้งยังไม่ตัด
โอเคเดี๋ยวเอาน้ำก่อนแป๊บหนึงเราจะต้มปลาหมึกไง นี่ ล้างแล้วยังไงเอานี้ออกยังเอาแล้ว
โอ้ย ไม่ได้ล้างอะยิ่งกว่าล้างอีกอาบ
ตัดนี้ให้มีรูลมออกไงเวลาเราลมดันทางนู้นมันจะได้ออกมาทางนี้โอ้โหปลาหมึกสดนะ
สด
สดแข็งเลยอ่ะ
กรอบไหม กรอบไหม
กรอบมากสิลองใส่สิ
ต้องลองด้วยเหรอ
เออนั่นแหละอยากเห็น
ใช่ไหม
<laughs> เออ ปิดไฟรอไว้ให้ ไหนมือเลอะปลาหมึกแล้วไง
เพราะว่าถ้าเราไม่ตัดตูดไม่
มันใส่ไม่เข้า
เข้า
ทำไมอ่ะ
แต่มันไม่เต็ม
บีบให้ดันสุดตูดเลย เออแย่อยู่นั่นเนี่ย
ก็มันมีอีกตั้ง3ตัว
ไม่มือเลอะแล้ว พอแล้วให้เหลือตรงนี้ไง
อ๋อ
ให้เหลือตรงนี้นิ้วนึงไงก็บอกก็พยายามบอกอยู่
นิ้วไหนนิ้วเดียว
ก็ดูที่นิ้วอยู่จำอยู่นิ้วเดียวแต่น้อยนิดนึง ไม่เดี๋ยวเราจะบั้งนี้ไงนี่ นี่
เอาแบบนี้พอใจไหม เอาอีกไหม
เอาสองตัวนั้นน่ะ
เอาไหมเอาหมดเลยนะ
ดันให้ดีนะเดี๋ยวน้ำมันนั่นออกมา
ดันแล้ว ดันแล้ว
หมูมาทำไมเยอะแยะบอกหมูจะพอปลาหมึกหรือเปล่าตอนเริ่มต้นอีกโอ้โห วุ้นเส้นอีกโล
แล้วใส่มาทำไมเยอะเนี่ยหมูเนี่ยฮะเดี๋ยว
กลัวปลาหมึกไม่พอนี่เนี่ยมันซะนี่
ฮะ
เดี๋ยวล้างครกให้ทีดิ
จะปั้นทอดไง
อ่ะน้ำเดือดแล้ว
ใส่
ใส่เลยนะ
ไปเลยอุ้ยโอ้โห เอาใส่ไปใส่ไป
พอไหม แล้วก็ให้สุกสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราเช็ดให้แห้งหมัก รสชาติทอด เอาละสุกนะ พอสุกแล้วเราก็จะคีบเขาลงมา สุกไหมอ่ะ ดูเลยดูนานจังอ่ะ ฮะ
หน่อย
รู้ได้ไงเอาแล้ว
เชื่อหวยเรื่องเงี้ย
ใช่ เชื่อเพราะมันสุกนี่ไงเช็ดให้แห้งน้ำก่อน โอ้โห อ่ะทิ้งน้ำก่อนนะ
เอาไปเถอะ
กระเทียม กระทะเปิดไฟฮะ
เดือดแล้ว
ตำบุบๆอย่างนี้เดี๋ยวเรา โอ้โหซีอิ๊วใส่ซีอิ๊วหน่อยนะ
เอาสีเอาสี
เมื่อกี้ทำไม่ให้ไม่เปียกทำไม
อ๋อมันก็เดี๋ยวมันจะ แฉะ
อ๋อแน่นอน
ใส่ซีอิ๊วแล้วไม่แฉะไง
ใส่เยอะเลยกลัวไม่แฉะเนี่ย
ใส่เข้าไปอีกหัวมันจะได้แฉะ <laughs> อ้าวสรุปมันแฉะหรือไม่แฉะ
อยากแฉะหน่อยอยากแฉะหน่อย
ว่าเพราะว่านิดหน่อยเราไปคลุกแป้งแล้วมันติดไง
ใช่
มันจะได้ติดเนื้อ
เอาเช็ดหน่อยเดี๋ยวนี้แป้งหล่นคลุกให้ทั่วนะ
คลุกให้ทั่ว
แป้งทอดกรอบ เราต้องให้ปลาหมึกมีความชื้นหน่อยเพื่อเอาแป้งให้เขาติดใช่ไหมเพราะนั้นเลยใช้ซีอิ๊วถูกไหม
ใช่
ใช่ ทำไมไฟดับ
แต่น้อยใจโดนนิดเดียวดับ
นี่เอาให้ทั่วเลย
หัวมันสุกเร็วเอาตัวมาทอดก่อนที่
อะไรน้ำมันร้อนยังไง
นะโอ้โหไม่ได้ตรงนี้ละ <laughs> ใส่ไม่ปานีปลาใส่
ก็นั่นหน่อยสิเปิดไฟหน่อยสิ
<laughs> เดี๋ยวดิ
อ๋อโอเคโอเค
ใจเย็นเนี่ย
ไม่เดี๋ยวแป้งหลุดหมด
อ๋อ
ตัวใครตัวมันนะ
เอาแล้วฝา
เอาฝามอยู่ข้างล่าง
ไหนเนี่ย
ใช่ลองดิ
ฟับ
อ้าวโอ้โหไม่น่าเชื่อเห็นไหม ดูมันเล็กแต่จริงมันใหญ่นะ
เอาหัวล้างแป้งออกเถอะ
อ้าวเดี๋ยวก็อร่อยใจเย็น
แล้ว เขาไม่พูดเลยนะเขาเงียบเลยนะว่าต้องเอาฝานะอะไรเนี่ย
เดี๋ยวใจ
แล้วให้เราทอด
เย็น
โอ้โหวางยา ไอ้นี่มันก็มีน้ำ
แม่มันเปิดไฟยังเนี่ย
เปิดก็พึ่งเบา
เบาไหมอ่ะ
เบาไม้กับโป้งปั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวก็จะโดนมือนี่ นี่
เอาอีกไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่เอาแล้ว ได้เวลากระเทียมถือสากไว้
มือถือสาก
ปากก็กินปลาหมึก
ใช่ ใส่เหมือนกลัว
ไม่กลัว มันไกลกลัวมันหล่น
โอ้ยหัวโอ้ยหัว
โอ้ยเปลี่ยนเสื้อเนี่ย ละเข้าใจว่าน่าจะได้แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมครับดูเสื้อผมสิเหมือนผ่านศึก เพราะฉะนั้นศึกนี้ใหญ่หลวงนัก จะต้องระวังนะครับ โอ้โหนี่ยังดื้ออยู่อย่างนั้นเลยเนี่ยกระเทียมเรานี่
โทษต้องระวังอะน้ำมัน
ดูเสื้อสิเห็นไหม
ใช่เสื้อไม่เท่าไหร่เมื่อกี้ใส่หัว
ฮะ เนี่ย เห็นไหมโอ้โหน่ากินไหม
น่าสิ
นี่เห็นไหม
นิดเดียว
เอ้ยตรงนั้นแหละนี่เกลือเลย
มันติดเสื้อ
พริกไทยเลย
เนี่ย นึกว่าหยิบเกลืออีกอาทิตย์
เมื่อกี้บอกว่าไม่ต้องใช้อะไรนะ โอ้ โห
พริกไทยพี่เล่นโรยอย่างนั้นก็ฟุ้งดิ
ก็หอมไงก็อยาก
หอมที่ไหนจะจาม
ให้หอมอยู่ โอ้โห
เอา
กลัวไม่สุกไง ทำบ้านๆนี้อร่อยสุด นี่เห็นไหม
ตรงนี้สิ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับปลาหมึกสอดไส้หมูสับกระเทียมกรอบครับเดี๋ยวสักครู่มาชิมกันหอมมากเลย
หอมสิ
ยิ้มอย่างเดียวไม่พูดเลยอ่ะ
ก็ถามกูจำไม่ได้
ทีนี้เราก็ลองเลย เอาคำไหน
ใหญ่ๆนักสิ ไม่ต้องใหญ่หรอก
เอาใหญ่
ไม่ใหญ่ ปากนิดเดียวพอ
ๆนี่พอไหม นี่โอเคโอ้โห
หอมหอมไส้นะไม่ดมเลยอ่ะ
ไม่ต้องน้ำลายไหลเลยเพราะลองทำดูเลยนะครับจะได้ความรู้สึกเดียวกับผมเลยเสื้ออาจจะเลอะนิดนึงต้องระวังมีฝาหม้อปิดหน่อยนะแต่มันอร่อยสุด
มันได้ความหวานของปลาหมึกมันสดเนี่ย
แล้วก็หมูที่เราปรุงรสแล้วหมูไม่แห้ง
หมู ใช่ไม่งั้น
ตัวปลาหมึกนี่แห้งแต่หมูไม่แห้งเนี่ย
หมูมันไม่กระด้างไง
ใช่ไหม
อืม
เนี่ยเดี๋ยวให้ดูอีกรอบเพราะเมื่อกี้
เนี่ยอร่อยดี
นะ
เบิ้ล
ไม่ใช่ให้ดู
อืม
ตรงนี้จะกรอบ
อืม
นะได้ความหอมและอร่อยส่วนตรงนี้จะหอมชื้น
ใช่
โอ้โหนุ่มเลยอร่อยมาก
เด่นในรสชาติ อร่อยอร่อย
เชื่อว่าแบบนี้ไม่มีใครทำเท่าไหร่หรอก
อืม
ลองดูนะท่านผู้ชมนะครับไม่พูดเยอะให้เห็นวิธีการทำแล้วลองไปทำดูมันได้แบบนี้จริงๆเลยมันอร่อย
ใช่ อร่อยอร่อย
มากๆนะครับมากๆจริงๆแล้วก็ยังบอกครับต้มจืดก็ได้แล้วจะใส่สาหร่ายทะเลลงไปในต้มจืดก็ได้ก็เหมือนกันเลยครับได้เลยหอมอร่อยต้นหอมผักชี
หอมหอม ได้ อืม
สับท่อนๆใส่ลงไปในต้มจืดนะยิ่งอร่อยเลยเอาละครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับกับรายการยอดเชฟไทยซึ่งมีอะไรดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกสัปดาห์เลยนะครับและสัปดาห์นี้ก็อยู่กับพี่ชายคนเก่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับคนนี้ด้วยคนนี้ก็ได้นะคนนี้กดบ่อยๆเหมือนกัน
น่ะมาด้วยกัน
นะบอกเขาหน่อยสิว่าช่วยกดหน่อย
ครับ ก็บอกคนเดียวก็พอแล้ว
โอเคอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ 10 โมงเช้าทาง YouTube กับ Facebook ครับพรุ่งนี้ 10 โมงอย่าลืมนะครับวันอาทิตย์พบกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ